ไปไหนครับภูผา
ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปไหน
งานอะไรไม่รู้แต่แวะมาก่อน
ใช่
ชมก่อน
ตลาดเกษตรกรอำเภอวังน้ำเขียว
อะไรนะครับ
ตลาดเกษตรกรอำเภอวังน้ำเขียว
มาดูนี่มา ดูต้นไม้อู้
วายผลไม้ วายผลไม้วายผลไม้
ชิมฟรีด้วยพอจะชิมบ่
อยากชิมอ่ะอยาก <laughs> กิน
ว้าว
มันคืออะไร
พาไป ยืนตรงนู้นแล้วเตี๋ยถ่ายรูปให้
สวยมากเลย
ฮะหันหน้ามาเปิดแมสด้วย ยิ้มดีๆโชว์แผลเป็นทำไมโต มา ว้าว
ว้าวสวยมากเลย
สวยงามมากๆเลยภูผาออส เนี่ย ถ้าเดินไปตามร่องเนี่ยมันก็จะมีแต่ขี้โคลน
ใช่
ไม่ต้องเดินชมดูกันไกลๆเนี่ย
โอ้ย เขาทำเป็นร่องอย่างนี้นี่เองนะมัน
ว่ายังไง ไปดูทางโน้นนะลูก
อยากชิม
อยากชิมอะไร
ชิมไว
ไม่เอา <laughs>
เข้าไปน้ำเพื่ออะไร โอ้โห
สวยงามไหม
อยากไปบนภูเขา แล้วก็บินไปอวกาศแล้วก็ตกลงมาอีกเลย
นี่เขากำลังปลูก
กรอบลูก ยืน
ไปยืน
โอเค เราก็จะไปยืนอยู่ตรงกรอบรูป
เปิดแมสด้วย อยากถ่ายด้วยไหม ไม่ต้องจับทำไม โอ้ โหชนหัว
พัง
พัง
ถ้าต่อยมันจะพังไหม ดอกไม้ คิดว่าพังไหม
พัง
ลองดูไหม
อย่าไปทำมันลูก เรามาชมความงามเราอย่าไปแตะต้องทำให้ความงามมันสูญเสีย ภูผา
Yes.